รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้ พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
เกื้อหนุนบุญแรงมาวัดหนองแวงแดนไกล ตำบลทุ่งบ้านไร่ ศรีสะเกษเขตชายแดน บ้านป่านาไพร รวมน้ำใจชาวพุทธแน่นแฟน สร้างบุญหนุนนำโลดแล่นเป็นตัวแทนพุทธสายธรรม ยังขาดปัจจัยสร้างศาสนสถานศรัทธา พระผู้นำนักพัฒนา สร้างวัดสร้างวา อย่ามองข้าม สืบต่อพระศาสนาด้วยบารมีสูงล้ำพระมหาเฉลิมชัยท่านนำสร้างวัดบ้านเกิด เมืองนอน กราบหลวงพ่อรวยพระใหญ่หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ท่านประสาท ประสิทธิ์สมหวังอธิษฐานขอพร ศาลาการเปลี่ยนกุฏิโบสถ์วิหารเจดีย์อมร รุ่งเรืองมากขึ้นกว่าก่อนวัดหนองแวงกำลังพัฒนา มาวัดหนองแวงได้บุญแรงที่ศรีสะเกษใกล้ชายแดน ประเทศพระรัตนตรัยปกป้องรักษา หลากหลายสายบุญสนับสนุนสร้างวัดสร้างวา อิ่มบุญสุขใจดีกว่า อย่าเอาเวลาเปิดใจไฟมา กราบหลวงพ่อรวยพระใหญ่หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ท่านประสาท ประสิทธิ์สมหวังอธิษฐานขอพร ศาลาการเปลี่ยนกุฏิโบสถ์วิหารเจดีย์อมร รุ่งเรืองมากขึ้นกว่าก่อนวัดหนองแวงกำลังพัฒนา มาวัดหนองแวงได้บุญแรงที่ศรีสะเกษใกล้ชายแดน ประเทศพระรัตนตรัยปกป้องรักษา หลากหลายสายบุญสนับสนุนสร้างวัดสร้างวา อิ่มบุญสุขใจดีกว่า อย่าเอาเวลา เปิดใจไปมา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้เราพาคุณผู้ชมไปติดตามข่าวสารของวัดหนองแวงตำบลทุ่มอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ ได้จัดงานทำบุญทอดกฐินสามัคคีประจำปีพ.ศ. 2568 เมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน พ.ศ. 2568 โดยกิจกรรมเริ่มระหว่างวันที่ 1 และวันที่ 2 พฤศจิกายนที่ผ่านมา วัดหนองแวงตั้งอยู่ที่บ้านหนองแวงหมู่ที่ 12 ตำบลทุ่มอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2547 ด้วยแรงศรัทธาจากคณะญาติโยมจากกรุงเทพมหานคร ห้วยขวาง ดินแดง บางกอกน้อย บางพลัด สมุทรปราการ นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรสาคร นครปฐม ชลบุรี และอีกหลายจังหวัด โดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าตลาดสดห้วยขวาง ห้วยขวางดินแดง พ่อค้าแม่ค้าตลาดสดปากคลองตลาด คณะพ่อค้าแม่ค้าตลาดบางกอกน้อย คณะญาติโยมพระรามเก้า ทั้งหมดที่กล่าวมานี้คือกำลังสำคัญที่มาเป็นประธานในการอุปถัมภ์ตั้งแต่เริ่มต้นการสร้างวัดมาจนถึงปัจจุบัน รวมถึงลูกหลานชาวบ้านหนองแวงที่ไปทำงานที่กรุงเทพและคณะศิษยานุศิษย์ พระครูประภัสสรสุตกิจด็อกเตอร์หรือที่รู้จักกันในนามพระมหาเฉลิมชัยประภัสโร พระอุปัชฌาย์เจ้าคณะแขวงบ้านช่างรอเขต 2 เลขานุการรองเจ้าคณะกรุงเทพมหานครผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสุวรรณารามราชวรวิหารกรุงเทพมหานคร และรักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดหนองแวงตำบลทุ่มอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ เป็นผู้นำผู้มีจิตศรัทธาในพระพุทธศาสนาร่วมกันทำบุญทอดกฐินสามัคคีและทอดผ้าป่าสามัคคีทุกปีเพื่อสมทบทุนในการสร้างวัดขึ้นมาจนถึงปัจจุบัน โดยงานทำบุญทอดกฐินสามัคคีประจำปี พ.ศ. 2568 นี้ จัดขึ้นในวันที่ 2 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยกิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 เวลาประมาณ 17 นาฬิกาคณะญาติโยมจากกรุงเทพมหานคร 9 รถบัสเดินทางมาถึงวัดหนองแวง ซึ่งก่อนหน้าที่คณะสายบุญจากกรุงเทพมหานครเดินทางมาถึงวัดหนองแวง คณะแม่ครัวจากกรุงเทพมหานครและชาวบ้านหนองแวง ได้มารวมตัวกันตั้งโรงครัวเฉพาะกิจ เพื่องานบุญกฐินสามัคคีโดยเฉพาะ เพื่อจัดเตรียมอาหารสำหรับต้อนรับคณะแขกผู้มีเกียรติด้วยการจัดอาหารโต๊ะจีนชุดใหญ่ไว้รองรับ ณ บริเวณลานด้านหน้าวิหารพระพุทธมงคลนิมิตรหรือหลวงพ่อรวย พร้อมตั้งเวทีการแสดงเพื่อเตรียมเฉลิมฉลองกฐินด้วยกันในค่ำคืนของวันนี้ แต่ระหว่างรอคณะญาติโยมจากกรุงเทพมหานคร เกิดเหตุไม่คาดฝันฝนเทลงมาอย่างหนักทำให้ต้องขนย้ายโต๊ะจีนอาหารที่เตรียมไว้ขึ้นไปจัดใหม่ที่ศาลาแปดเหลี่ยม นับว่าเป็นครั้งแรกที่ขึ้นมาจัดสถานที่รับประทานอาหารตรงนี้เนื่องจากฝนตกหนัก และในเวลาประมาณ 17 นาฬิกาคณะญาติโยมแขกผู้มีเกียรติจากกรุงเทพมหานครเดินทางมาถึงต่างทยอยลงจากรถเดินฝ่าสายฝนขึ้นไปยังศาลาแปดเหลี่ยม หนึ่งในนั้นมีบุคคลสำคัญในการสร้างวัดหนองแวงคือ ดร.ไพโรจน์ พงษ์พิพัฒน์ ประธานบริษัทพิริยพงษ์จำกัด บริษัทวิริยะประกันภัยจำกัด เมืองโบราณช้างสามเสียนและปราสาทสัจธรรม ประธานจัดสร้างมหาวิหารอรพันธ์วิริยพงษ์พงษ์พิพัฒน์และคุณธวัชชัยเปลี่ยนสกุลพร้อมเจ้าหน้าที่และพนักงานบริษัทพิริยพงษ์จำกัด 1 รถตู้และ 1 รถบัสที่ร่วมขบวนกฐินเดินทางมาถึงศาลาแปดเหลี่ยม เข้ารับประทานอาหารร่วมกันและพักผ่อนตามอัธยาศัย หลังฝนหยุดตกพักผ่อนหายเหนื่อยคณะสายบุญมารวมตัวกันที่บริเวณลานด้านหน้าองค์พระพุทธมงคลนิมิตรหรือหลวงพ่อรวย เพื่อลอยกระทงและลอยประทีปโคมไฟบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปล่อยโคมลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า เพื่อบูชาพระเขี้ยวแก้วของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งบรรจุอยู่ในจุฬามณีบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงจุดประทีปลอยโคม เหตุผลคือเพื่อส่งใจไปบูชาพระเขี้ยวแก้ว ร่วมกับพระอินทร์ที่นำหมู่เทวดาบูชาพระเขี้ยวแก้วที่จุฬามณีในคืนวันเพ็ญเดือน 12 นั่นเอง ส่วนการลอยกระทงนั้นเป็นการบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บางท้องที่ถือว่าการลอยกระทงเพื่อบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เนื่องในโอกาสที่พระพุทธองค์ได้ไปแสดงธรรมในนาคพิภพ และทรงประทับรอยพระบาทไว้ที่ริมแม่น้ำนัมมทานที ฉะนั้นการที่บ้านเรามีประเพณีลอยกระทง ในคืนวันเพ็ญเดือน 12 ก็คือการบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในโอกาสนี้นั่นเอง และเพื่อเป็นการบูชาพระแม่คงคาเป็นการแสดงการขอบคุณน้ำ เพราะมนุษย์เราอยู่ได้เพราะน้ำ ตั้งแต่โบราณมาชุมชนทั้งหลายเวลาสร้างบ้านเมืองต่างก็เลือกติดแม่น้ำ ดังนั้นถึงเวลาในรอบ1ปีก็เลือกเอาวันเพ็ญเดือน 12 รำลึกว่าตลอดปีที่ผ่านมาเราได้อาศัยน้ำในการดำรงชีวิต ขณะที่ลอยกระทงเราก็นึกถึงคุณของน้ำ รู้จักใช้น้ำอย่างถูกวิธี ใช้น้ำอย่างมีคุณค่า ไม่ทิ้งขว้าง ไม่ทำให้น้ำสกปรก ไม่ปล่อยของเสียลงแม่น้ำ เป็นการขอขมาและขอบคุณพระแม่คงคา ไม่ใช่เป็นการไหว้เทวดาพระแม่คงคาแต่อย่างใด แต่เป็นการแสดงการขอบคุณน้ำในฐานะที่เป็นผู้ให้ชีวิตกับเรา และมีความเชื่อว่าเป็นการปลดปล่อยทุกโศกโรคภัยให้หายไป หลังจบกิจกรรมลอยประทีปโคมไฟและลอยกระทง ทุกคนแยกย้ายกันไปพักผ่อนเพื่อกลับมาประกอบพิธีทอดกฐินสามัคคีในวันรุ่งขึ้น คือวันที่ 2 พฤศจิกายน พ.ศ. 2568 ซึ่งสัปดาห์ต่อไปเราจะนำภาพบรรยากาศพิธีทอดกฐินสามัคคีในวันที่ 2 มาให้ชมนะคะ โปรดติดตามค่ะ
ชาวพุทธแน่นแฟ้น สร้าง นำโลดแล่นเป็น